ครับจากหน้าวัดกุดเวียนนะครับเราดู น้ำท่วมนะครับหน้าวัดกุดเวียนถนนสายนี้พี่น้องประชาชนในตำบลบุ่งขี้เหล็กนะครับก็จะได้รับผลกระทบ ค่อนข้างมากนะครับ ท่วมบริเวณหน้าวัดก็สูงมากนะครับตอนนี้สูงมาก รถใหญ่ก็ขับระมัดระวังด้วยกันนะครับ ทุ่งนาก็ไม่เหลือแล้วนะครับจมแล้วมิดแล้ว เราจะไปดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผ่านวัดกุดเวียนวัดหลวงปู่เสามาแล้วนะครับ เริ่มจากวัดกุดเวียนเลยกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่า ว่าประเมินด้วยสายตาเลยกันตามคนประชาชนนะครับทุ่งนาครับน้ำท่วมหมดแล้วครับ สูงมากตอนนี้สูงมากครับสูงมาก ไม่มีรถวิ่งเลยสงสัยเขาไปไม่ได้กันแน่เลย เป็นไงคุณยาย น้ำขึ้นตามอะไรครับ เมื่อวานนี้เนาะ
จ้า
ข้างหน้าไปได้หรือเปล่าไม่รู้ สูงไหม
ฮะขังเขาไม่รู้
ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไปไปไป
รถใหญ่ครับระมัดระวังด้วยนะครับมีชาวบ้านด้วยนะครับ มันขึ้นแต่เมื่อวานนี้นี่ยาย
จ้าแล้วเมื่อวาน
ครับเพจตรงเนินบ้านฉันครับ มาดูสถานการณ์น้ำครับ เดี๋ยวผมไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
จ้าไป
เช็คเส้นทางน้ำนะครับ ครับรถใหญ่ก็ขับระมัดระวังนะครับรถเล็กจะดับนะครับเพราะว่ารถใหญ่น้ำจะกระเด็นใส่นะครับ ผมดู ตอนนี้เลยวัดหลวงปู่เสามาแล้วนะครับเลยวัดกุดเวียนมาแล้วนะครับ มือไปบังกล้องเรามองไม่เห็น <laughs> ผมว่าต้องเกรงมากเกรงมากเดี๋ยว จะยาวๆแล้วกันนะครับยาวๆไป เลยหนองเอื้องมาแล้วนะครับผ่าน ทุ่งนาที่จะไปโคกมะกอกเราดูผลกระทบแล้วกันนะครับว่าไปได้ไหมนะครับ ถ้าไปไม่ได้เราก็ต้องหาทางกลับอ่ะเนาะ อีกโค้งนึงก็จะ ผ่าน ไป โคกมะกอก น้ำในคลองเยอะมากนะครับผมจะไปยาวๆแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวสี่โมงมีนัดด้วยนะครับ แวะมาดูชาวบ้านกันนะครับยาวๆ สวัสดีครับแถวนี้น้ำท่วมบ้านไหม
ยังไม่ขึ้นค่ะ แต่มันจะท่วมรายทางค่ะ
สูงมากไหมทางไปโคกมะกอก
ตอนนี้น้ำน้ำเริ่มลง
เริ่มลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเช็คเส้นทางเนาะดูน้ำท่วมครับอันนี้เรียกบ้านอะไรเอ่ย
ระเบียนค่ะ
อันนี้เขากุดเวียนแล้วเนาะอันนู้นหนองเอื้องเนาะ ครับเพจสูงเนินบ้านฉันนะครับแวะมาดูน้ำนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราดูสักหน่อย อันนี้เหมือนเรือหางยาวเลย <laughs> อันนี้จะออกโค้งมะกอกนะครับ อ่ะเราดูนะครับวัดดวงกันไปนะครับดับก็ หารถยกแล้วกันนะครับ ยาวๆนะครับยาวๆถ่ายยาวๆเลยแล้วกันครับ แต่น้ำจะพัดผมลงคลองแล้วมั้งไม่ไม่เนาะ <laughs> จะไปเยี่ยมพี่หมอนะพี่หมอทำไมนะ ครับ มันท่วมไปเยอะนะครับตอนนี้หนักตรงวัดกุดเวียนนะครับหนักตรงวัดกุดเวียนเดี๋ยวผมจะไปโคกมะกอกดูว่าโอ้ยมวลน้ำมหาศาลเลยไปเร็วแล้วกันนะครับเพราะว่าน้ำเยอะนะครับไม่มีโอกาสจะจอดจอดคุยพี่น้องริมริมริมคลอง จะอยากให้ดูเส้นทางนะครับ ว่าเส้นทางวิ่งสะดวกไหมนะครับบางท่านใช้ ถนนหนทางนะครับ ว่าไปได้ไหมผมไปได้ถ้าก็ไปได้นะครับ เพราะว่า ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ <laughs> รถยนต์ก็ขับระวังนะครับส่วนมากปัญหาชาวบ้านจะพบมากก็คือรถยนต์วิ่งเร็วน้ำกระเด็นเข้าบ้านแล้วก็ รถเล็กนะครับมอเตอร์ไซค์ก็จะ โดนน้ำกระเด็นเข้าดับเลยดับกลางน้ำจบกันนะครับน้ำท่วมไร่นานะครับ ใช้ความเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่ามีนัด สี่โมงเช้านะครับ ท่าน วัชรพล ท่าน นายกเทศมนตรีกุจิตนะครับจะ ใช้ความรวดเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับ ตรงนี้ยังดีอยู่นะครับ จะเข้าเขตโคกมะกอกแล้วอันนี้เขาเรียกบ้านอะไรกัน จะได้เจอชาวบ้านแล้วจะคุยกับชาวบ้านไปเรื่อยนะครับอันนี้ขอเป็นแค่ถ่ายยาวแล้วกันนะครับ ถนนก็ยังยังไม่มีน้ำยังไม่เจอน้ำนะครับ ออกจากวัดกุเวียนมาน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าพี่น้องสัญจรผ่านตอนนี้ก็พอได้อยู่นะครับ เหมือนเราอยากเจอน้ำมากเลยแต่จริงๆไม่อยากเจอนะครับ เอาละข้างหน้ามีเหตุด้วยเดี๋ยวเรามีเหตุหรือหาปลามีสองอย่าง โอ้น้ำเยอะเลยเนาะ สูงเนินบ้านฉันเราจะ ขี่ลุยน้ำเราไม่ใช่เรือหางยาวนะครับได้ยินนี่คือมวลน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดคุยเขาตรงนั้นดีกว่าเขาทำไมกัน สวัสดีครับสูงเนินบ้านฉันครับเป็นไงครับน้ำขึ้นแต่วันไหนกันครับ
เริ่มเริ่มยุบละ
เริ่มยุบแล้วใช่ไหม ทางนี้มันวิ่งได้เนาะเป็นหนักตรงหน้าวัดกุดเวียนแถวหนองเอื้องนิดนึงเนาะ
ตรงนี้วิ่งได้วิ่งได้ ครับ
ตอนนี้น้ำน้ำมันขึ้นแต่วันไหน
ขึ้นวานนี้ตอนเย็น
ขึ้นวานเนาะเราได้ทำนาทำไร่ไหม
ครับ
เป็นไงนาเรา
โอ้ นาอยู่หมู่เก้าหนองปลากระดีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อหนองกระดีเนี่ยจมแน่นอนนะผมผมไม่กล้าไปเลยผมว่าต้องลึกแน่นอน
นั่นนาอยู่นู่นแหละ
อ๋อ พี่อะไรครับเนี่ย ชื่อพี่อะไรเอ่ย
ไพโรจน์นะครับ
ไพโรจน์เนาะบ้านหนองปากกระดีเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้วแถว
อันนั้นน้ำสายนู้นมันมาจากไหนคลองแยกลำตะคองใช่ไหม
ช่วงหนองปลา
ค่อนข้างแรงนะ
จะแยกลำคลองก็มาได้
ครับ นาเราเนี่ยมีสวนส้มสวนอะไรเขาไหม
ไม่ไม่มีครับไม่มีมีแต่
อ่าดวงดีหน่อยสวนมันจะเสียหายหลายเนาะ
สวนส้มเสียหาย
โอ้น้ำปริมาณมากอันนี้เซียนเซียนเซียนแห่ใช่ไหมได้ไหมลูก <laughs> ครับเพจสูงเนินบ้านฉันครับมาดูพี่ดูน้องครับบ้านกุดเวียนครับ
เป็นไงอยู่นครหลวง